สุดท้ายแล้วผมก็กลับไปอธิบายเหตุการณ์ต่างๆ ให้ชาวบ้านที่กลัวผีภูไทได้เข้าใจว่า จริงๆ แล้วผีภูไทไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด อีกทั้งยังเป็นภูตผีบรรพบุรุษที่คอยปกปักรักษาหมู่บ้าน และคอยช่วยเหลือชาวบ้านที่เจ็บป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บ ตามประเพณีความเชื่อของชาวภูไท
ถ่ายเสร็จสักทีเว้ย เอาไฟลงเครื่องนะ
เออทำไมก็ทำ
เออ <coughs> เออเฉียชิบหายแล้วว่ะ
เป็นไรวะ
ไฟหายว่ะ
ฮะ เชี่ยไม่ไม่ได้แล้ว
เอ้า
แทมแทมแทมมึงมึงหาทางให้เสร็จแล้วมึงออกมาด่วนๆเลย
ทำไง
ไหนมันเป็นไงไหนเล่าดิ
เออไฟล์มึงหายได้ไงเนี่ย
คืออย่างงี้กลัวไฟล์เข้าเครื่องใช่ไหมเอา เอส ดี card เข้าเครื่องอ่ะฮะ แต่ว่า ไม่มีไฟล์อะไรอยู่ในนั้นเลยเว้ย
เอ้าแล้วมึงลองกู้ไฟล์ยังอะ
ลองแล้วลองทั้งกู้ลองทั้ง format เนี่ย
ติดต่อพี่สตาฟไหม
ติดต่อไปแล้วแกให้โปรแกรมกู้ไฟล์มาลองใช้ดูเว้ยไม่ได้ไม่มีอะไรเลย
มึงกูอุตส่าห์ไปหา footage มานะเว้ยนักแสดงภูไทยกูก็อุตส่าห์ไปหามา กว่าจะเขาจะมาแสดงให้เนี่ยเล่นทั้งวันเนี่ย กูไม่ให้เล่นใหม่นะเว้ย มันเสียเวลา น็อตแล้วเรื่อง research มึงทำไมไม่หามาดีๆมันลบหลู่เขาหรือเปล่า
มันหาดีไม่ดีไม่เกี่ยวปัญหามาอยู่ที่ เอส ดี card มันดูแลยังไงทำไมติดไวรัสเนี่ย
อ๋อเพราะนั่นเครื่องมึงแล้วไวรัสก็เป็นของมึงดิ เนี่ย มึงทำอะไรกับเครื่องมึงหรือเปล่าเนี่ยมึงโหลดหนังไว้เนี่ย
กูไม่ดูหนังเหมือนมึงที่ไหนสิ่งที่กูทำในเครื่องนี้ก็มีแต่ตัดต่องานน่ะ
กูว่าตอนนั้นพี่ต๋อมเล่าให้กูฟังอ่ะ มันมีกลุ่มนึงอ่ะเขาก็ไฟล์งานหายเหมือนเราอ่ะ ทำไม คือกูว่าเขาคงไม่ได้ ขอเจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่า
ไร้สาระเขาก็คงพลาดเหมือนเรานั่นแหละ
ก็ศาลที่เราไปถ่ายอ่ะเราก็ไปถ่ายเลยเราก็ไม่ได้ขออ่ะ
จะจะขอทำไมมีเวลาขอที่ไหน
อย่างน้อยมึงก็ยกมือไหว้หน่อยก็ได้ไม่ใช่หรอ
เอ้าแล้วทำไมมึงไม่ยกมือไหว้อะ
กูไปเข้าห้องน้ำ
ก็มึงเข้าห้องน้ำมันก็เหลือคนสองคนทำงานไง
ธูปกูก็เอามาเทียนกูก็เอามาน้ำแดงก็มีทั้งสองขวดไหว้ให้หน่อยไม่ได้ยังไง
เอ้าก็อันนั้น prop มันก็ต้องตั้งอยู่ตรงนั้นไหมล่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะมึงจะไหว้อะไรก่อนนั่นมันก็ศาลาร้างเฉย
ก็ซื้อพ็อปมาเนี่ยก็เอามาไหว้ด้วยไง
ไม่จำเป็นเนี่ยดูอย่างถ่ายเสร็จมันยังเอาน้ำแดงมากินเลย
ฮะ มึงกินน้ำแดงไม่ได้นะเว้ย มันเป็นของไหว้
เอ้าก็เงินพวกเราไม่ใช่สิ
ไอ้เหี้ย
มันไม่ใช่ไหว้ไม่ไหว้ปัญหาคือมึงอะตอนออกกองมึงดูแลยังไงมึงก็เลิ่กลั่กหลายรอบนี่เกือบทำของพังด้วย
หรือว่าจะเป็นภูเขาที่เราไปเดินหา location กันอะ คือตอนอยู่บนรถตาแกเล่าให้ฟังว่า บนเขานั้นน่ะ มันเคยมีชาวบ้านภูไทยเคยอาศัยอยู่ แล้วเขาชอบทำพิธีเกี่ยวกับการเลี้ยงผีอ่ะ แล้วตอนเดินเข้ามากูก็เห็นรูปปั้นแปลกๆด้วย มึงไม่ได้ทำอะไรไม่ดีตรงนั้นใช่ไหม
กูจะทำอะไรไม่ดีกูก็ถ่ายหนัง
กูว่า มันมีอะไรอยู่ตรงรูปปั้นแน่เลย
มันจะมีอะไร ถ้ามึงกำลังคิดว่ากูกำลังคิดอะไรร้ายๆนะกูพูดเลยตั้งแต่สองวันเนี่ยสิ่งที่กูคิดอย่างเดียวคือกูจะถ่ายหนังยังไงให้มันเสร็จภายในสองวัน แล้ว มึงรู้อะไรไหมแปลกที่สุดเลย ถ้าจะแปลกที่สุดอะพวกมึงสองคนมาค่ายได้ยังไงก่อนอย่างมึงอะพ่อก็ให้อยู่เฝ้าร้าน มึงลามาได้ยังไง มึงก็เหมือนกันมึงก็อยู่เที่ยวทะเลอยู่ มึง มึงกลับมาแล้วมึงมาเข้าค่ายทำไมเนี่ย มึงรู้อะไรไหมมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าหนึ่งในพวกมึงอะไม่มาเว้ยถ้าหนึ่งในพวกมึงไม่มาทีมมันจะไม่ครบสามแล้วพอไม่ครบสามเนี่ยอาจารย์เขาก็ไม่ส่งเรามาหรอก
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนมึง สามเหรอ
ทีมเรามีสาม
มึงลองนับดูดีๆนะเว้ย หนึ่ง สอง สาม
แล้วใครเดินตามกูมา
แล้วไอ้เหี้ยนี่ใคร
เออเดี๋ยวเฮียนี่ใครอะ
มึงพูดแต่ผีภูไทย ไม่พูดถึงกูบ้างเหรอ?